สวัสดีตอนสายๆครับพี่น้อง บุกป่ามาครับพี่น้อง เห็นตัวตอมดอกยูคาครับข้างทาง ถ่ายก็ไม่เห็นตัวหรอกครับเลยสุ่มหาครับ นี่ครับรังผึ้ง ครับ ขี่ก็ไม่ตรงเนาะ รังไม่ใหญ่ครับพี่น้อง แต่เป็นหลุดน้ำหลุดรังครับพี่น้อง อยู่ตรงมุงครับแถวบ้านเรียกตรงมุง กิ่งทึบๆไม่อยู่ครับ ต้นทึบๆมีหลายต้นอยู่ไม่อยู่ อยู่ตรงมุง คิดว่าไม่เจอรังครับพี่น้องรัง เดี๋ยวไปหลุดรังหลุดน้ำครับขึ้นง่ายอยู่ครับ อีกสักครู่ครับพี่น้อง เอาไปต้นครับพี่น้อง โอ้ เหมือนผึ้งใหม่เลย โอ้ใหม่ๆ ผึ้งเก่า เห็นรังแล้วไปสักหน่อยครับพี่น้อง ผึ้งเก่าครับพี่น้อง ยังพอได้รังครับ หน้าไม่รู้มีหรือเปล่ากับฝั่งนั้น ไปดูอีกฝั่งนึง โอ้โหจับนานเลย น้ำหน่อยนึงครับ น้ำหน่อยเดียว โอ้โห ครับหาที่ตั้งกล้องครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe โอเคครับพี่น้อง ครับ เลย ว่าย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  เลื่อนหน่อย โอ้เกสร ดอกยูคา น้ำน้อยจังเลย โอ้น้ำน้อย น้ำน้อย แต่ขวด เต็มเลย เต็มเลย ลัง พอได้ครับพี่น้องลัง โอเค ลังใช้ได้อยู่ครับ ตัวอ่อนครับ ไปครับหาลัง พานโทนชี้เป้ามาครับ ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่าครับพี่น้อง ไปครับ หลังที่สองครับพี่น้อง โอ้อยู่บนยอด หลังนี้พานโทน ชี้เป้าครับ น่าจะหลังเดียวกันครับพี่น้อง ลมแรงอีกต่างหาก ครับน่าจะลังเดียวกันครับพี่น้อง ลมแรงอันตรายครับ ควันนี้หายหมด ครับอีกสักครู่ครับมาเจอกันด้านบนครับ หามาต้นครับพี่น้อง โอ้ พอคุ้มค่าไหม ครับ ไปสักหน่อยครับ เป็นงานขาเลย โอ้ร่างแก่แก โอ้น้ำดีเลย โอ้ ร่างไม่ใหญ่ครับ อ้าวน้ำดีตั้งหัก อ้าว ปาดครับพี่น้อง ตั้งกล้องได้ไหมดุน อีกสักครู่ครับ โอเค ลมแรงสักหน่อยครับพี่น้อง อาจจะเสียงลมนิดหน่อยครับ อ๋อน้ำดีเลยครับ อ๋อ ลังเล็กครับ เข้าท่าเข้าท่า เข้าท่าเลย พรานโทนชี้เป้ามาครับพี่น้อง น่าจะใช่รังเดียวกัน บาดเลย อย่ารอ ว้าว เกสรไม่มี โอ้น้ำดีเลย ดังเลยครับน้ำสวย โอเค ว้าว น้ำสวยเลยครับพี่น้อง โอ้ ไม่คิดว่าจะสวยครับพี่น้อง คุ้มอยู่ครับรังนี่ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ครับสวัสดีครับ ควันขโมงเลยพี่น้อง